รายงานผลหลังจากการเปลี่ยนชุดหน้าจอใหม่นะครับ ให้กับ Garmin Forerunner สองสามห้า นะครับ อันนี้ที่หน้าจอแตกนะครับ มาก็ตอนที่เปิดยกชุดหน้าจอนะครับนี่นะฮะ ก็กระจกแตกหมดเลยนะครับ หน้าจอชำรุดนะครับ นี่ก็ มีอาการ ไฟพื้นหลัง backlight นะครับช็อตนะครับ เพราะว่าเหงื่อเข้าที่ตรงนี้นะครับที่แตกนะครับนี่นะฮะ ก็ส่งผลให้ไฟพื้นหลังไม่สามารถแสดง อ ตอนมืดได้นะครับ แต่อันนี้ก็ ชาร์จไฟเข้าปกตินะครับนี่นะฮะ นี่นะฮะ จี พี เอส ทำงานนะครับ แล้วก็ขึ้นสถานะการชาร์จนะครับ ย้อนกลับมานะครับนี่นะฮะขึ้นสถานะการชาร์จ นี่นะฮะ ถอดสายชาร์จนะครับ ก็ใช้พลังงานแบตเตอรี่ได้ตามปกติ เซ็นเซอร์ heart rate ก็ทำงานได้ตามปกติเหมือนเดิมทุกอย่างนะครับ นำไปจับสัญญาณ จี พี เอส ตั้งเวลาเป็นปัจจุบันรายงานให้ลูกค้าทราบเรียบร้อย เซ็นเซอร์ heart rate ก็วัดอัตราการเต้นหัวใจได้ตามปกติพร้อมที่จะส่งมอบกลับคืนให้กับลูกค้านะครับนี่นะฮะ ปุ่มเลื่อนขึ้นนะครับ ปุ่มย้อนกลับนะครับทำงานได้ตามปกติมีแค่ไฟพื้นหลังที่ไม่สามารถแสดงผลภาพได้ เนื่องจากว่า ช็อตชำรุดเหงื่อสนิมน้ำเข้านะครับ ก็เป็นปัญหาของระบบอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ไม่ได้เป็นที่จอเพราะว่าทดลองเปลี่ยนจอถึง สี่ ชุดก็ยังเป็นเหมือนเดิมนะครับ อันนี้เป็นที่บอร์ด นะครับ ก็ไม่ได้เป็นที่จอ ก็ขอบคุณมากครับ ร้านร็อคลีไบค์ยินดีให้บริการใช้อะไหล่Garminแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ขอบคุณมากครับ